เวครับก็ จบ การอุ่นเครื่องไปแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาเจอน้อง ประพจน์จงเจริญนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็ผมมากับทีมราชันฟุตบอลอะคาเดมี่นะครับเขาก็มาอุ่นเครื่องที่ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่นะครับ ก็เป็นทีม U13 นะครับ ผมจะไปถาม โค้ชผู้ดูแลทีมแล้วกันนะครับ ว่าเขาวันนี้จะมีการ ดูอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ประโยชน์ที่ได้จากการอุ่นเครื่องครั้งนี้ หรือลงทีมครั้งนี้จะได้อะไรมาครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
โอกาสดีๆเข้ามา คนที่มีโอกาสที่ได้ลงสนามมากน้อยนะเราก็ต้องโชว์ทักษะโชว์ฟอร์มของเราให้ดี เพราะฉะนั้นเรื่องของ ทักษะฟุตบอลที่เราฝึกมานะเราเล่นในเกมวันนี้เนี่ย ใช้ความสามารถที่เราได้ฝึกเข้ามาอย่างเต็มที่มีความกระหายที่เราอยากจะลงไปแข่งขัน กระหายเข้าใจไหมความกระหาย ความคึกเข้าใจไหมคึกที่อยากจะเล่น กระตือรือร้นตลอด ลงสนามห้ามเหนื่อยห้ามเฉื่อย นะสำคัญที่สุดนะครับเรื่องของมารยาทจำโค้ชเอไว้นะ มารยาทนะครับ มารยาททั้งในแล้วก็นอกสนามในสนามคุณเล่นเด่นเล่นดี คุณต้องมีมารยาทที่ดีด้วยนะครับชนกระแทกปุ๊บ ยกมือขอโทษจับแขนเพื่อนลุกขึ้นสู้ นะทุกคนเข้าใจไหม
หลังผมก็ จะเป็นทีมน้องๆบุรีรัมย์อะคาเดมี่นะครับ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทีมราชันนะครับ ก็ หลังจากวอร์มร่างกายเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะลง ทีมกันในเซตแรกนะครับ โค้ชเอช่วยอธิบายในการ ได้มาอุ่นเครื่องกับทีมบุรีรัมย์วันนี้นะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะเพราะว่าเราเองเนี่ยเคยมาอุ่นเครื่องกับทางบุรีรัมย์อะคาเดมี่เองเนี่ยครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่3นะครับแต่ละครั้งนี้ก็มีความแตกต่างกันไปนะครับครั้งก่อนๆก็ย้อนนิดหนึ่งครั้งก่อนเนี่ย เรามาอุ่นเครื่องนะเราก็ได้ มีอะคาเดมี่ของเรานะที่สามารถก้าวไปติดนะสโมสรอะคาเดมี่ของบุรีรัมย์แล้วก็ก้าวไปจนถึงทีมชาติถ้าเราติดตามก็จะรู้นะในเพจก็คือน้องเดียน้องไอเดียนะครับวันนี้ก็เราก็มาตามรอยนะน้องไอเดียนะครับมีโอกาสที่ดีนะที่เราได้มา อุ่นเครื่องนะครับที่สนามบุรีรัมย์สนามของอะคาเดมี่สนามในแคมป์นะครับอันนี้จะเป็นรุ่น 12 13 แล้วก็10 11 ปี 11 12 13 นะครับที่มาทำการอุ่นเครื่องวันนี้นะครับ
ไม่ได้ซีเรียสกับผลแพ้ชนะอะไรวันนี้สกอร์
ไม่ ครับไม่ได้ซีเรียสเรื่องผลชนะอะไรนะครับอยากดูว่าเด็กมีความกล้านะที่มีจินตนาการที่จะเล่นมากน้อยแค่ไหนนะครับเรียกว่าเจอทีมระดับ ที่มีมาตรฐานสูงนะครับผมพยายามเน้นเด็กเลยเนี่ยคือให้เขา มีจินตนาการแล้วก็ที่สำคัญก็คือการคิดก่อนที่บอลจะมาถึงตัวนะครับแล้วก็สแกน awareness นะครับพยายามบอกว่า moment time ที่เรายังไม่มีบอลเราควรทำอะไรนะจังหวะที่ไม่มีบอลเราควรสแกนแล้วก็มองดูรอบตัวก่อนที่บอลจะมาถึงเราจะสื่อสารกับเพื่อนยังไงนะครับ เก็บข้อมูลใน
ใช่ใช่ครับ มันก็ดูส่วนบุคคลเราก็พิมพ์สมมติว่าเบอร์5เราก็กดได้เบอร์5เลยว่าเบอร์5ทำอะไรบ้างในสนาม
อ๋อเหรอ โอ้โห
นี่มันก็จะมีแบบช่วงค่าเหมือนในพรีเมียร์ลีกอะค่า
อืม
การครอบครองบอลพื้นที่การครอบครองจำนวนการครอบครองบอล จำนวน pass complete ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยฟรีคิก
ครับ
corner อะไรมันก็ analyze มาให้หมดเลย เราไม่ต้องทำอะไรละ
อืม
มันก็จะมีพื้นที่อย่างนี้ก็จะมีว่า เนี่ยอะไรสิมันจะมีใครบ้าง
ครับ
พื้นที่ไหนบ้างอย่างเงี้ย
ครับ
พื้นที่เล่นเกมรุกอยู่ตรงไหนบ้างโซนเกมรุกพื้นที่กี่เปอร์เซ็นต์ตรงโซนไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ
ดูได้หลายอันอยู่ครับ
โอ้แต่ราคาก็เหมาะสำหรับสโมสรนะ
ใช่ ใช่แล้วเนี่ยมันดู heat map อันนี้ก็
อ๋อมีอันนี้ด้วยใช่ไหม
heat map ดู heat map ได้หมดว่าพื้นที่ตรงไหนเล่นเกมรุกอยู่ตรงไหนมากเกมรับอยู่ตรงไหนมาก
อ๋อ อืม
อะไรเงี้ยครับ มันก็จะดูได้ทั้งหมด ครับแล้วเราก็จะไป
เห็นกล่องเขียวๆไหมด้านบน ไม่ต้องบอกว่าใครเล่นอะไรยังไงใครเคลื่อนที่เท่าไหร่ใครวิ่งเท่าไหร่ ถ้าเขาต้องการรู้ว่าเบอร์10ของราชัน นะเคลื่อนที่แบบไหนวิ่งกี่กิโลนะส่งบอลเสียกี่ครั้งอะไรเนี่ยอันนี้ บอกได้หมด นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีเทคโนโลยีตรงนี้อยู่นะโค้ชก็จะเอาไป วิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะ เข้าใจไหมเวลาลงเล่นก็ขอให้ทุกคนเต็มที่แล้วกัน นะครับของเรามาเนี่ยมีดีนะครับเข้าใจไหมแล้วต้องโชว์ฟอร์มอย่าเล่นแบบ ไหนอะแบบ บอลหลุดจากเท้าไปเฉยๆเข้าใจไหมทุกครั้งบอลออกคุณต้องมีคุณภาพทุกครั้งที่บอลออกบอลหลุดจากเท้าไปเฉยๆแค่หลุดจากเท้าไปแล้วคนอื่นเล่นต่อไม่ได้อันนี้ไม่ใช่เข้าใจไหมสิ่งที่สำคัญที่สุด ยูต้องโชว์วันนี้นั่นเป็นโอกาสที่ดีของเราที่เราได้เข้ามาใช้สนามตรงนี้ เข้าใจไหมลูกนะโอกาสดีของคุณละ ให้มีมารยาทที่ดีด้วยกับเพื่อนร่วมทีมเข้าใจไหมถ้าชนขอโทษยกมือไหว้เลยนะขอโทษเพื่อนจับมือลูก นะครับโอเคนะไม่นอกเกมนะเล่นให้ชัวร์โอเค ไปเดี๋ยวเตรียมพร้อม ดันขึ้นมาดันมาเดินมาหาคู่ด้วยลูก ไม่ได้เมย์ชัวร์ลูกชัวร์ง่ายๆ โอเคดีมากระวังหลัง ง่ายๆเจ๊ เปลี่ยนให้เปลี่ยนครับ พลิกได้พลิกได้ทันสร้างเป็นตัวเรื่องเพื่อนหน่อยสิทัน โอ้ยชัวร์ บังเตะบัง ไปเลยกินเลยให้ดีมากเปลี่ยนเกม
สวย
เยี่ยมดี เพิ่มหลังเข้า คุณหน้าใช่ไหม ไอเดียมานี่ เดียบอกหน่อยเดียมา ที่นี่ครั้งแรกมาอะไรมาทำอะไร
มาอุ่นเครื่องแบบนี้ครับ
อุ่นเครื่องแบบนี้ เดีย ตอนนั้นเกมโค้ชยังจำได้ เราโดนเขาบุก เดียโดดปัด โดนเขาพับสนามเลยไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาประตูเลยเดียโดดปัดปุ๊บตลอดแล้วก็โชว์ฟอร์ม
ยิงไม่ได้ด้วยนะ
เขายิงเราไม่ได้หรือเขายิงเราได้
เรายิงเขาไม่ได้ด้วย
เรายิงเขาไม่ได้ด้วยเดียได้ดูเกมไปเมื่อกี้
ดูครับนั่ง
เดียนั่งอยู่ตรงนั้นนะ
ยิงสวยมากเลย
ยิงสวยมากเลยนะ พี่เดียนะพี่เดียมาในลักษณะเหมือนพวกเรามาอุ่นเครื่องลักษณะนี้แล้วก็ได้รับโอกาสจากทางบุรีรัมย์ให้มาเก็บตัวที่แคมป์นะมาเก็บตัวที่แคมป์นะแล้วทีนี้พี่เดียก็ ผ่านการทดสอบ แล้วก็พัฒนาตั้งแต่เดียมาตอนอายุเท่าไหร่
11ประมาณนั้น
11 ปีนะเขามาเรื่อยแล้วก็ติดทีมชาติ U20 คนแรกของอะคาเดมี่ ของราชันด้วยนะเกิดจากจุดนี้ที่พามาอุ่นเครื่อง นะครับ เดี๋ยวฝากน้องๆหน่อย พูดอะไรก็ได้ให้กำลังใจ ให้ขยันฝึกซ้อมอะไรก็ได้
ก็ ก็ตั้งใจไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆซ้อมไปเรื่อยๆแล้ว
พูดเลยพูดเลย
ทำไปเรื่อยๆซ้อมไปเรื่อยๆครับถ้าอยากเก่งกว่าคนอื่นก็ต้องทำให้มากกว่าคนอื่น ครับสู้ๆครับ
ซ้อมเยอะไหมเดียซ้อมเยอะไหม
ซ้อมเยอะครับ
หนักด้วยไหม
อาทิตย์สองอาทิตย์นี้ผมซ้อมเช้าเย็นทุกวันเลย
เอาเย็น เดียเขาเป็นทีมชาติแล้วเขาไม่จำเป็นต้องซ้อมก็ได้มั้ง แต่ทำไมเขายังซ้อมหนักใช่ไหม ต้องซ้อมหนักเราเป็นทีมชาติหรือยัง ยังเลยแต่เราซ้อมยังไง ซ้อมน้อยกว่าพี่เขา นะเข้าใจไหมอันนี้ต้องขอบคุณเดียแหละนะที่มา แต่ก็ติดตามนะ ก็ติดตามเชียร์
เป็นประสบการณ์ของพวกเราเนาะที่ได้เล่นกับบุรีรัมย์แล้วก็ เข้าใจได้อยู่ว่าวิธีการซ้อมอาจจะไม่เหมือนกันวิธีการเล่นอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าโค้ชไม่อยากให้มองถึงเรื่องของผลการแข่งขัน นะผลการแข่งขันมันคือสุดท้ายแล้วปลายสุดท้ายของการเล่น มองเห็นวันนี้แค่กล้าที่จะมาบุรีรัมย์กล้าที่มาเล่นกับ อะคาเดมี่บุรีรัมย์เราก็ชนะละ นึกออกไหม งั้นวันนี้วันชนะวันแรก ทีนี้มาเล่นแล้วเห็นอะไรไป เชื่อว่าโค้ช ที่อยู่ในอะคาเดมี่พวกหนูๆก็น่าจะกลับไปแล้วก็ไปซ้อมไปพัฒนาพวกเราแน่นอน นะแต่สำคัญคือเหมือนที่บอกในเมื่อเราสู้แล้วมันยังหนทางอีกยาวไกลกันสู้ไปให้ตลอดกับฟุตบอลนะพวกเราหลายๆคนที่เนี่ย อาจจะมีโอกาส ในภาคอีกภายภาคหน้าหรืออาจจะมาคัดกับบุรีรัมย์ก็ได้ยังไม่รู้หรอกตอนนี้ยังอาจจะยังไม่ได้อยู่กับบุรีรัมย์แต่วันนี้เราโชคดีกว่าคนอื่นอะคาเดมี่อื่นๆเพราะอะไรรู้ไหมเรารู้วิธีการเล่นของบุรีรัมย์แล้วเขาเล่นกันแบบไหนงั้นถ้าเราอยากจะเป็นอยากจะเข้ามาร่วมกับอะคาเดมี่บุรีรัมย์ เราก็พยายามปรับเปลี่ยนและเรียนรู้ตั้งแต่เกมที่อุ่นเครื่องแบบนี้ไปเลยลูก ถ้าวันหนึ่งถ้าความฝันพวกหนูอยากจะมาอยู่กับบุรีรัมย์นะ เพราะฉะนั้น โค้ชอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนวันนี้เหมือนที่บอกเรากล้าก้าวแรกเรากล้าเข้ามาเล่นกับบุรีรัมย์ได้แล้วกล้าที่ออกมาจากอะคาเดมี่เราแล้วมาเล่นกับอะคาเดมี่ใหญ่ๆซึ่งวันนี้ก็ทำได้ดีเรื่องผลการแข่งขันเหมือนที่โค้ชบอกไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปสนใจมันเรื่องผลการแข่งขันสนใจแค่วันนี้เราชนะแล้วแต่ปัญหาคือเราอาจจะไม่ใช่ผู้ชนะหรือผู้แพ้ตลอด นั้นเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ชนะด้วย แต่ในที่นี้หมายถึงวันนี้เราเป็นอาจจะเป็นผลอาจจะเป็นผู้แพ้เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ด้วยว่าเป็นผู้ชนะจะเป็นยังไงเหมือนกันอะคาเดมี่บุรีรัมย์เหมือนกันวันนี้อาจจะอุ่นเครื่องกับเราอาจจะเป็นผู้ชนะแต่วันหนึ่งเขาอาจจะเป็นผู้แพ้ มันต้องเรียนรู้ทั้งผู้ชนะผู้แพ้แล้วก็เขาเรียกอะไร ดิวกับมันให้ได้หรือว่าปรับกับมันให้ได้วันนี้เราเป็นผู้แพ้เรากลับไปเราจะพัฒนาไงถ้าวันหนึ่งเราเป็นผู้ชนะเราจะคีปยังไงให้ชนะต่อนะแต่วันนี้หนทางยาวไกลอย่ากลัวที่โค้ชบอกว่าซ้อม basic อย่าตั้งใจที่จะเล่นแต่แค่เรื่องของ small size game หรือแท็กติกหรือว่าจะเข้าสู่เกม 11-11 อย่างเดียว เพราะมันไม่มีอะไรที่จะบ่งบอกว่าหนูเก่งอย่างเดียวเลยมันคือองค์ประกอบร่วมกันหมดกว่าจะเป็นนักฟุตบอลที่ดีมันก็ต้องเริ่มจากเทคนิค ที่หนูต้องมีทุกคนก่อนแล้วก็ความเข้าใจเกมหรือแท็กติก สุดท้ายมันก็อยู่ที่ talent พวกเราด้วยว่าเรากล้าเล่นไหมเวลาเราเรียนรู้มาแล้ว กล้าที่เอามาใส่กล้าที่เอามาเล่นเลยลูก นะเพราะฉะนั้นโค้ชฝากไว้มีโอกาสจะได้เจอกันอีกมีโอกาสได้กลับมาเล่นกับบุรีรัมย์อีกนะครับ ก็บุรีรัมย์ก็ยินดีต้อนรับพวกเราเสมอเราอยู่ในโซนอีสานเราอยู่ในโซนเดียวกันก็อยากให้พัฒนาไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณโค้ชบีมากๆนะครับที่มาแนะนำน้องๆ
เวครับก็ จบ การอุ่นเครื่องไปแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาเจอน้อง ประพจน์จงเจริญนะครับ มันโตแล้วความรู้สึกตอนเล่นเด็กๆกับตอนที่เป็นมืออาชีพแล้วมันต่างกันไหม
อยาก ต่างนะครับตอนเด็กมันสนุกมันสนุกทุกอย่าง
เออตอน แต่พอ
โตมามัน มีความกดดันเยอะ ความกดดัน
แล้วเราจัดการกับความกดดันยังไง
อืม ผมก็ก้มหน้าทำไปเรื่อยๆครับไม่ต้องไปฟัง
การแข่งขันสูงมากไหมตอนนี้
มากครับ
ในรุ่นเราอ่ะในที่เป็นระดับมืออาชีพอ่ะ
มากมาก มาก
ก็คือเราต้อง
นี่แหละกดดันมากด้วย มันสูงแล้วก็กดดัน
ใช่ไหม ก็ ต้องพยายาม
ใช่
ก็คือแบบว่า ก็ยังแบบ คนเราคนอื่นทำมากกว่าเราก็ต้องทำให้มากกว่าเดิม
ใช่ครับ
ก็ฝากเพื่อนๆก็เป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะครับว่าในอนาคต จะเป็นไงก็ติดตามผลงานของเดียหลังจากทีมชาติU20 ที่เพื่อนๆเห็นโชว์ฟอร์มไปนะครับ ก็ขอบคุณเดียมากเลยแล้วเจอกัน
ครับพี่
ในเมื่อชาติต้องการ <laughs> ไปโชคดีครับ
บ๊ายบายครับ